วันนี้เรามารับ Tammy กัน
น้องวาเลนห้องครูป้อมครับน้องวาเลนห้องครูป้อม
โอ้โหนะ น้อง Tammy ไปโรงเรียนมาเป็นไงบ้างครับ หืม หาครูโอเราวันนี้ครูโอสอนอะไรบ้างคะ หืมครูโอสอนให้หนูทำอะไรบ้างคะวันนี้ หืม ครูโอสอนให้ Tammy ทำอะไรบ้างคะวันนี้
ทำการบ้าน
ทำการบ้านเหรอโอ้การบ้านเยอะไหม
เอ๊ะ
เยอะเลยเหรอ อืมแล้วหนูได้เล่นกับเพื่อนๆไหมคะ
ดูในนั่น
หรือเล่นกับโอ้ หนูชอบไปโรงเรียนปะลูก
ก็ไป
ชอบไปโรงเรียน ไหนลองร้องเพลงสิลูกโรงเรียนของเราน่าอยู่ อ่ะร้องตั้งแต่ต้นสิลูก
โรงเรียนที่น่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคนเด็กที่รักมาสิ ตั้งดาว
<laughs> คุณครูใจดีทุกคนเหรอ หรือนักเรียนใจดีทุกคน ฮะ คุณครูใจดีทุกคนเลยเหรอคะ เราทุกคนชอบมาโรงเรียน แต่มี่ก็ชอบมาโรงเรียนด้วยใช่ไหมคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาอีกไหมคะ มาอีกโอเคเก่งจังเลยพรุ่งนี้มาโรงเรียนอีกเนาะ โอเค